ปั๊มน้ำมันที่สเปนจะมีหน้าตายังไง เดี๋ยวมาดามหมูพาไปเที่ยวนะคะ ไปสเปนค่ะเมืองมาดริดค่ะ ปั๊มน้ำมันที่มาดริดจริง ๆ แล้วถ้าในตัวเมืองเก่าเขาจริงๆอ่ะไม่มีปั๊มน้ำมันอยู่เลย ปั๊มน้ำมันของเขาอาจจะอยู่โซนซุปเปอร์ไฮเวย์วงแหวนรอบนอกหมดเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าอยากอนุรักษ์พื้นที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมของเขาไม่ให้มีเหมือนกับว่าสิ่งที่ทันสมัยเกินไปอยู่ในตัวเมืองเขา แต่อยู่รอบนอกเนี่ยจะมีปั๊มน้ำมันอยู่รอบๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นปั๊มน้ำมันที่เขาเรียกว่าเหมือนกับครบวงจรเลย มีทั้งเติมแก๊สได้ ชาร์จไฟฟ้าได้ เติมน้ำมันได้ แล้วก็มีถังแก๊สจำหน่ายด้วยนะคะ คือเขาทำได้แบบว่าครบมาก เดี๋ยวจะเอาภาพมาให้ดูค่ะ ความเหมือนของที่เมืองไทยกับสเปนนะคะ เป็นแหล่งรวมของพื้นที่ใช้สอยของชุมชนนะคะ ทุกอย่างก็คือมีทุกอย่างในปั๊มเหมือนกันซุปเปอร์มาร์เก็ต car care ที่ชาร์จรถไฟฟ้า ความต่างก็คือขนาดอะไม่ได้ไซส์ใหญ่มากๆ เหมือนปั๊มในประเทศไทยในบางยี่ห้อนะคะ ขนาดก็ประมาณ สองสาม ไร่ แต่ก็คือพื้นที่ใช้สอยอะเขาใช้สอยแบบคุ้มค่ามากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดามจะปิดท้ายคลิปนี้ด้วยบรรยากาศปั๊มน้ำมันที่เมืองมาดริดนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน